สวัสดีเพื่อนชาว Roblox ทุกท่านนะครับผมอ่าตอนนี้ก็เพื่อนกำลังรับชมเกมครับ Cabin Crew นะฮะอ่าลูกเรือ Simulator นะครับผมเออถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยนะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ <laughs> เอาครับเราจะรับบทเป็นลูกเรือนะครับ สายการบินณแห่งหนึ่งนะครับผมอ่าก็คือเรานะครับจะเล่นเป็นสจวตหรือก็หรือแอร์โฮสเตสนะ มั่งนะนะเราขอเลือกชุดนะครับ นี่ <laughs> โอเคครับ ตามมาครับไปะตัวเกมก็เป็นเกมแนวออกจะเรียกว่าอินดี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่แค่เอ่อเราบริการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าในบนเครื่องบินนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเลือกเที่ยวบินก่อนนะครับอ่าฮะถ้าเกิดใครเคยติดตามพี่มาก่อนครับเออช่วงแรกๆเลยจะรู้ว่าพี่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนครับ เล่นแค่คลิปเดียวเองนะครับ เคยลงคลิปอยู่นะครับ เราก็เลือกสายการบินแล้วครับอ่ามันจะมีเครื่องบินให้เราปลดล็อกด้วยอ่ะไอ้ย่าแต่การปลดล็อกเครื่องบินนะครับ เราเอ่อจะต้องมีตังค์นะก่อนอื่นเลยนะครับ ปลดล็อกเครื่องบินเนี่ยมันจะต้องให้เราซื้อนะครับ แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเรามีตังค์อยู่เท่าไหร่นะถ้าเกิดเราจะซื้อเครื่องบินลำนี้ใช่ไหมครับ ในการปลดล็อกเครื่องบินเนี่ยเราจะต้องใช้เงินนะฮะสองพันบาทนะครับในการปลดล็อกนะ แต่ตอนนี้พี่มีแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทก็ซึ่งก็คือไม่พอครับ มาเราก็เล่นที่เรามีก่อนนะครับ <laughs> อ่าโหแหมนอกเรื่องนอกเรื่องเครื่องบินแต่ละลำนะครับ จะรองรับนักท่องเที่ยวไม่เหมือนกันครับอ่าแต่ลำมันเห็นไหมครับ มันจะมีบอกว่าจำกัดผู้โดยสารสูงสุดนะโอ้โหยิ่งลำแพงๆคนยิ่งเยอะ เหมาะสำหรับจอยเล่นกับเพื่อนนะครับ โอ้โหร้อยหกสิบสองคนตาย กูส่งกูส่งอาหารตายครับ เพื่อไม่ให้การศึกษาเราเลือกเที่ยวบินครับ เราจะเอาเครื่องบินครับ ซี อาร์ เจ สองร้อยนะครับ เลือกเลยนะครับ แล้วเราก็กำหนดเลือกเรื่องนะครับว่าเราจะไปไปทัวร์ที่ไหนนะครับ มันก็จะมีไปเที่ยวเอ่ออเมริกาไปอิสเอ่อไปญี่ปุ่นนะครับ ไปโตเกียวอะไรอย่างงี้นะ มีปารีส มีอะไรเอ่อออสเตรเลียออสเตรเลียอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ตอนนี้คือถ้าเกิดเราจะปลดล็อกไปที่อื่นใช่ไหมเราก็ต้องใช้เงินอีกแล้วครับนะในการที่เราจะปลดล็อกไปที่ซีแอตเทิลนะฮะหนึ่งพันสามร้อยบาท แต่ตอนนี้เราไม่มีตังค์ครับ <laughs> แล้วก็เป็นเที่ยวไฟไฟไฟง่ายๆพอครับ ไปกลับเอ่อไปกลับนะครับ โอเค ไปนิวยอร์กนะนครนิวยอร์กนะครับผมอ่าเราก็เลือกครับ มันจะให้เราเลือกนะว่าเราจะเอาขนมอะไรขึ้นเครื่องครับ เป็นเหมือนขนมไปเขาเรียกว่าไปขายบนเครื่องบินนะครับผมมาแล้วก็เลือกแบบ basic basic เลยครับนะครับ เราก็จะมีบอกนะฮะเออเมนูเศรษฐกิจครับน้ำนะฮะเออมีโคค่าโคลาเป๊ปซี่นะฮะอะไรก็ว่าไปนะ ค่าเฉลี่ยรายได้นะครับสกายบัคนะฮะอยู่ที่สามร้อยสิบเก้านะฮะมีเมนู first class ด้วยอ่ะเราสามารถตั้งหมายเลขเครื่องบินได้ด้วยนะโอ้โหไม่ธรรมดาฮะใส่หมายเลขเครื่องที่บินครับเก้าเก้าเก้าได้ไหมอ่ะ <laughs> อุ้ยตังได้ด้วยว่ะมาเรียกเที่ยวบินนะครับอ่า airline ครับพี่เปา DKS Airline นะฮะ <laughs> ไปครับ อ่าอ่าแล้วต่อไปครับเขาก็จะให้เราเลือกครับคนขับเครื่องบินนะครับผมอ่าเราสามารถเลือกได้นะเอาคนขับไหนดีนะครับหรือว่าเราจะซื้อก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ลองซื้อสกายบัคซิเออ เลือกครับ ซี อาร์ เจ ครับ เราสามารถแต่งตัวละครนักบินกัปตันก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยถ้าเกิดแต่งตัวละครเสียยี่สิบบาทเหรอโอ้ยกัปตันคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันมีแต่งตัวละครด้วยเหรอ ไม่ได้เล่นนานแล้วอะไม่รู้ขับเดตอะไรมั่งนะครับเออก็คือมันแต่งตัวแต่งตัวละครนักบินของเราได้ด้วยไอ้ยะ ไปครับ อ่าตอนนี้เขาก็บอกว่าให้เราไปที่ประตูแปดนะฮะไปมันจะมีแผนที่ด้วยนะ ไปครับแล้วก็ ไม่ให้เสียแล้วครับเดินสวนแม่งเข้าไปเลย <laughs> เฮ้ยเราโดนสวนได้นะเออไปประตูแปดครับเขาจะมีเข็มทิศบอกนะ ไปครับเหมือนเหมือนเราไปสนามบินจริงๆอ่ะเอออะครับไปครับไปทางประตูแปดนะฮะตอนนี้อันนี้เจ็ดเนาะอันนี้แปดนี่นะครับถึงแล้ว เราสามารถจอยกับเพื่อนได้ด้วยนะเออให้เพื่อนมาช่วยเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างงี้นะครับ มั้งนะ <laughs> เปิดมาอย่างว่าโอเคเปิดแล้ว <laughs> ไปครับอ่าเอาเรานี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่กัปตันของเราครับ <laughs> โอ้โหกัปตันแม่งหน้าโคตรโหดเลย <laughs> นะกัปตันแล้วก็เข้าเครื่องอะไรเรียบร้อยครับนี่อุ้ยแต่งตัวดูดีมีชาติสกุลนะฮะอ่าเขาก็จะมีอะไรบอกเนาะเราก็มาเช็คของก่อนเลยนะครับว่า อะไรบ้างอะไรมีอะไรขาดบ้างครับเราก็เติมของนะครับมีตู้ห้องน้ำบินนะครับนี่เราต้องเช็คอะไรแล้ว ตัวเครื่องครับเราสามารถปรับเป็นแสงแสงอะไรก็ได้นะเหมือนแต่งอะเห็นปะเออแสง blue แสง yellow นะฮะ นี่เป็นไงล่ะโคตรเท่โคตรเฟียโคตรอะไรนะฮะ เราสามารถ custom อะไรด้วยนะครับอ่าลองดูนะลองไปหาเล่นดูนะครับแม่งอย่ามันเยอะต่อไปครับเป็นการครับเริ่มขึ้นเครื่องนะฮะโอเคครับมาเซมาเซ มาเราเปิดเริ่มขึ้นเครื่องครับเรียกให้ลูกค้าครับมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา มาแล้วครับมาแล้วครับลูกค้ารายแรกของเรานะโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหส่งส่งผมโคตรเฟี้ยว นี่โคตรเท่ มาแล้วมาแล้วลูกค้าของเรานะครับ พี่เปาแอร์ไลน์นะ <laughs> ไปครับวิกี่คนไหนแค่นี้เหรอโอ้โห น่าจะ ได้น้อยจังเลยอ่ะโอเคเราก็เช็คของอะไรเรียบร้อยนะมาครับเราก็ตรวจสอบครับเออลูกค้าครับกรุณานะครับคาดเข็มขัดนะฮะ บางคนเขาก็ดื้อรั้นนะฮะเออเฮ้ยเราก็ต้องเดินตรวจสอบนะฮะลูกค้าครับ ผู้โดยเอ้ยต้องเรียกว่าผู้โดยสารผู้โดยสารครับคาคาดเข็มขัดด้วยนะจ๊ะโอเคครับเราก็ทำการปิดประตูครับแล้วต้องคอยเช็คนะเราต้องคอยเช็คอ่าฮะ เช็คครับเช็คครับ อ่าเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ เครื่องบินเรายังไม่ออกจากรันเวย์ครับ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ ไอที่ ไอออกซิเจนนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันมีของอะไรเพิ่มด้วยอ่ะลูกค้า <laughs> ลูกค้า <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ เข็มขัดไปทำอะไรมาเนี่ย อ๋อ แล้วมีนี่ครับ นี่ อยากจะบอกว่ามันมีเหตุการณ์เครื่องบินตกด้วยนุ้ย <laughs> ไปกันจ้า นี่เราก็นั่งอะไรเรียบร้อยครับ มันจะมี cutscene ด้วยนะ เราจะกดข้ามก็ได้ครับ หรือว่าเราจะกดดู cutscene นะครับ ตอนเครื่องออกนะ เราขอกดข้ามนะครับ อ่าฮะ take off ครับ อ่า แต่ตอนตอนแรกเรากดข้ามไปแล้วนะครับ ข้าม cutscene นะ มันน่าจะออก มันน่าจะออกนิดหนึ่งแล้วก็นี่ครับ มันตัดมาเลย ปกติเกิดก็ไม่ข้าม cutscene เนี่ย มันจะเห็นตอนเราเครื่องออกครับ เครื่องออกจากเอ่อจุด เขาเรียกว่า ตรงทางเข้าอ่ะ มันจะเห็นเราเครื่องออกเลยตรงทางเข้า แล้วก็นั่นแหละนะ <laughs> ไปดูเอาเอง <laughs> แม่งโคตรบอกเสียเวลาดูดูฉากเครื่องกำลังถอยออก ประมาณห้านาทีได้นะ เสียเวลามากเลยอะ <laughs> โอเคครับเครื่องบิน พี่เปาแอร์ไลน์ออกจากนครรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> ไปครับ อ่าฮะ ไหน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  มันก็จะมีฉาก take off นะฮะ น่าจะใช่นะศัพท์ภาษาไอ้ศัพท์เนาะ โอเคครับ พอถึงจุดหนึ่งครับ
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude.
นี่ นี่
Flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
อ่า โอเคครับ มาถึงจุดที่เราต้องต้องกดขายอาหารครับ กดเรียกรถเข็นมาเลยจ้า ลูกค้าครับ นี่ นะครับ ลูกค้า แล้วก็เดินไปหาเขาเลยครับ กดคลิกนะครับ แล้วก็เลือกเมนูครับ อาหารที่เขาสั่งนะฮะนะแคคเกอร์นะฮะ ต่อไปก็เป็นน้ำเมนูน้ำเนาะ เออลูกค้าอะไรอ่ะ อืม อันนี้ป่ะ โคโคโคล่าป่ะ โอ้ถูกครับผม ลูกค้าต้องกิน เอ่อ ลูกค้าไม่ทราบว่าจะกินอะไรครับ
Gentlemen, this is your captain from the flight deck.
อ่า
Looks like we're
ลูกค้าบอกว่าขอน้ำเปล่านะครับคุณน้องอาจ้าจัดไปเลยครับ ต่อไปครับเป็นเลเนาะ เฮ้ย เสียงอะไรอะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องตกหลุมอากาศนะฮะ รีบเสิร์ฟอาหารให้ไวนะครับ เงินต้องมาก่อนฮะ เออ โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันมีระบบนี้หรือเปล่าครับ ตอนเราจะตอนเราจะ take off อะมันจะให้ดูสภาพอากาศครับ เออ ผมไม่แน่ใจว่าต้องดูก่อนหรือเปล่านะ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็กดเก็บขยะนะครับที่ลูกค้านะ อ่า ลูกค้าครับ นี่ ลูกค้าจ๋ามาครับ ขยะมาอย่าทิ้งบนเครื่องนะฮะ ไม่น่ารักนะจ๊ะ นั่งรอครับผมว่ามันน่าจะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรเพิ่มมาอ๋อลูกค้าครับกรุณาปรับเบาะหน่อยนะฮะลูกค้าเออนั่งดีๆครับ เดี๋ยวเครื่องใกล้จะลงจอดแล้วนะครับลูกค้านั่งดีนะเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะฮะลูกค้า อ่าฮะโอ้ลูกค้านี่มันดื้อจริงๆเลยเข็มคงเข็มขัดไม่รัดนะฮะ อ่าปรับให้ดีๆนะครับลูกค้าอะไรอ่ะ อ๋อโอ้ อ๋อเก็บถ่านฮะ ปิดนะปิดนะอย่าตอนลงจอดมันอันตรายนะครับลูกค้า โอเคไหนไหนเหลือใครอีก โอ้ เฮ้ยผมคิดว่ามัน ผมนั่งลงจอนะครับเขาจะมีใครที่แบบกลัวแบบว่า เล่นไม่เป็นนะมันจะมี คำบอกให้อยู่ตรงขวามือของจอครับแต่ว่ากล้องตัวกล้องพี่เอ้ยตัวกล้องผมเนี่ย มันจะบังนิดหนึ่งนะอ่าขี้เกียจเอาออกอ่ะ <laughs> อ่าครับเรามันอ่าอย่าขอเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่งนะโหลืมไปได้ไงเนี่ย อ่าอย่าขอเปลี่ยนกล้องไว้ไว้ข้างบนอ่าประมาณนี้ก็พอนะฮะอ่ะจ๊ะทำไปเล่นไปวะ <laughs> โอเคครับมาแล้วกด land นะฮะ landing เลยนะครับ มันก็จะข้ามฉากไปนะครับเป็นฉากไป landing นะเออมันจะมีสองฉากครับฉาก take off เอ่อฉากกลางอากาศไม่ใช่ฉากขายของกันเนาะขายของกลางอากาศแล้วก็ landing นะฮะอ่า เครื่องบินแล้วครับพี่เปาแอร์ไลน์มาแล้วจ้า นะครับผมอ่าอุ้ยมีสั่นมีสั่นโอ้โห เออ แล้วมันจะเร่งเครื่องไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยโอ้โหดูดูกัปตันเรา <laughs> นี่ครับนะ ตอนก่อนเข้าเล่นเกมเห็นว่าตัวละครนักบินเรามีเลเวลป่ะ มีเลเวลด้วยอ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทักษะการบินอะไรอย่างงี้ครับเผื่อเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรอย่างงี้นะอ่าเราข้าม cutscene เลยนะครับผมมันเสียเวลานะ ไปครับ ลดระดับแล้วครับนี่เหมือนจริงมากนะครับเนี่ยเอ้ยใครอยู่ข้างล่างเนี่ยอ๋อน่าจะเป็น เขาเรียกว่าคนดูทางให้เรานะครับโอเคครับเปิดตัวประตูครับ นี่เรียบร้อยครับนี่ลูกค้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับลูกค้าครับนี่ขอบคุณนะขอบคุณที่ใช้บริการพี่เปาแอร์ไลน์นะฮะ โอ้โหโอเคครับเราก็มาดูเช็คของกันครับว่า อ่าเขาเขา อะไร อะไรกันหรือมึงจะพูดยังไงดีวะ เหมือนเพื่อนลืมกระโปรงเป๋าตรงกระเป๋าตังอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะครับเปิดทิ้งไว้ครับ <laughs> กูมั่วไปครับ <laughs> มั่ว เราก็เปิดกล่องไว้นะรองรับนะฮะนักท่องเที่ยวนะฮะ ที่จะมาเข้าบินขากลับนะครับผมอ่าเราก็จะเป็นยอดการสรุปนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับนะรีวิวคุณภาพสายการบินนะครับเออเมนูแปดสิบห้าจุดหมายสิบที่นั่งสามสิบรีวิวบริการห้องบินเอ้ยรีวิวบริการเที่ยวบินเออมันก็จะมีคะแนนอะไรก็ว่ากันไปนะครับสกายบัคนะฮะเออเรียบร้อยครับได้ตังมาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ โอเค ต่อไปครับแล้วก็ เปิดอะไรเรียบร้อยนะมันก็เป็นการสรุป quest นะครับผมอ่าฮ่า ลืม <laughs> ไปครับ เราก็ไปที่จุดเอ่อเลือกสายเลือกเที่ยวบินนะครับผมเออตอนนี้เราก็มาที่นิวยอร์กนะฮะ โอ้โหเพลงมีลิขสิทธิ์เปล่าวะกูกลัว นะครับผมเออเรามีรถด้วยเหรอ โอ้สามพันห้านะครับตังค์ไม่พอเฮียมีสี่ร้อย เดินไกลนิดหนึ่งนะครับ เอ่อถ้าผมผมก็จำไม่ได้นะเข็มทิศไม่มีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูที่เป็นเคาน์เตอร์นะฮะนี่เดินแม่งงี้เลยกูใช่วะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่นี่นี่โอ้โห ไก่ชิบหายนะครับผมอ่าเราก็มาเลือกที่บินครับ เลือกขากลับนะครับผมมันก็มีแค่เที่ยวเดียวครับ <laughs> เรายังบินไปได้แค่ที่เดียวนะอีกที่หนึ่งมันยังไม่ปลดล็อกนะครับใช้ใช้หนึ่งพันสามร้อยนะฮะเออแล้วก็บินไปกลับก่อนนะฮะ นี่ เราจะไปเออผมขอเอาเป๊ปซี่ออกได้ไหมอ่ะ มันผมงงฮะเอากาแฟเนาะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถเลือกได้ทั้งหมดที่เรามีได้เลยเหรอห้าชนิดนะครับโอ้โหถ้างั้นมันจะไม่มันจะไม่งงหรือวะเนี่ย ไม่เป็นไรเพิ่มเพิ่มตัวเลือกครับในการงงของตัวเราเองนะ <laughs> โอเคครับเลือกครับ อ่าเราก็ตั้งครับว่าเราจะเอาเลขนี้เลย แปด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  <laughs> เออไม่ใช่นั่นนะไม่ใช่นั่นนะ อ่าเราเรียกเออเราเลือกเออเครื่องบินอะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ยืนยันครับ เลือกนักบินนะครับผมอ่า นักบินเขาก็จะมีทักษะอะไรมันไม่เหมือนกันนะผมคิดว่ามันเป็นทักษะนะครับ นี่ครับมันจะมีบอกนะทักษะทักษะอะไรก็ก็ว่ากันครับ safety ก็ <laughs> เออประมาณนั่นแหละเออลงบูทไหม มันคืออะไรอ่ะดูโฆษณาหรือจ่ายแปดสิบบาทครับถ้าเรากดจ่าย Robux แปดสิบ แปดสิบ Robux ใช่ไหมมันจะเหมือนได้นักบินระดับห้าดาวมาครับ เออเหมือนแบบได้ตัวโคตรเทพมาขับบินให้เราแค่ครั้งเดียวนะฮะ น่าสนใจนะลองดูไหม ได้ได้ละมาอ๋อมันมันจะอัพให้นะฮะเป็นระดับห้าดาวนะเออโอเคครับเรียบร้อยครับ ยินดีนะคุณได้รับทดลองใช้ฟรีครั้งเดียวนะฮะโอ้ คุณต้องการทดลองใช้หรือไม่นะฮะ ไม่เออเกมพัทไม่เอาครับผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อมีเลือกด้วยเหรอ นักบินหมดสติเฮ้ยมีเลือกเหตุการณ์ด้วยอ่ะ น้ำรถน้ำลงจอดนักบินหมดสติเอ้ยลองดูไหมอ่ะพลังงานล้มเหลวเอาแบบหดหู่ไหม ไฟกระท่อมการเชื่อมโยงไปนี่ลองนี่ลองนี่ลองสุ่มเหตุการณ์นะครับ เออ มีสุ่มเหตุการณ์ด้วยอ่ะไปครับนี่นี่มาแล้วลูกลูกลูกน้องเรานะฮะอะไรอ่ะฉันมีงานที่เจ๋งที่สุดเหรอในโลกเหรอ ไปครับไปครับนี่นักบินเขาจะตามเรามานะ ลืมไปเลยอ่ะตอนแรกอ่ะ ไปครับขากลับนะฮะเออพี่เปาแอร์ไลน์นะฮะ โอ้โหเดินไกลชิบหาย <laughs> เออไกลอ่ะ ไปครับไปที่ gate เจ็ดนะฮะหรือก็คือประตูเจ็ดนะฮะเอ่อโปรดคลิกด้านล่างนะฮะเพื่อเริ่มกระบวนการขึ้นเครื่องนะครับผมแต่ว่าเราขอไปไปดูเช็คของอะไรก่อนดีกว่านะฮะผมอ่าเราจะกดเลิกเลิกเรียกให้ลูกค้าเริ่มขึ้นเครื่องเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องพนักงานอ่ะเออกับกัปตันก็ต้องขึ้นเครื่องก่อนนะครับผมเออเราต้องเช็คของอะไรก่อนนะ อ่าฮะเรามีของสินค้าใหม่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ มาคราวนี้เราเล่นเป็นละ นะจ๊ะโอเคครับเราก็เราก็ดูอะไรเรียบร้อยครับนี่กับตรงกับตันก็เช็คเครื่องครับ ปิดประตูห้องนักบินครับแล้วก็ทำนี้คราวนี้ก็ทำการเรียก เรียกลูกค้าขึ้นเครื่องครับ อืม มาแล้วครับลูกค้าอุ้ย <laughs> กลับไปยืนมันมันยืนต่อแถวมันยืนเหมือนมัน stop เว้ยมาแล้วฮะสวัสดีครับพี่เปาแอร์ไลน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าฮะพี่เปาแอร์ไลน์จ้าคือขึ้นเลยครับมาเซมาเซกูได้กดอัพคลิปหรอวะเออกูกดอัพคลิปด้วย <laughs> ดูก่อนโอเคกดอัดคลิปนะเดี๋ยวชิบหายเล่นไปไม่ได้อัดคลิป <laughs> โอเคครับนี่โอเค เนี่ยเรียบร้อยครับแล้วก็ทำการนะครับ
Hello, ladies and gentlemen.
นี่ปิดประตูเลยจ้ามันคงไม่มีใครมาแล้วแหละอ่าแล้วก็ปิดประตูช่องใส่
Smooth ride
อุสัมภาระนะครับ
sign should remain off for most of
อ่าฮะเช็คเรียบร้อยนะอ่าลูกค้าครับนั่งเก้าอี้ดีนะลูกค้า เออรัดเข็มขัดเลยเรียบร้อยนะครับมึงก็นั่งเครื่องบินเป็นแบบนี้ฮะไม่รัดเข็มจะมา <laughs> ลูกค้าครับอะไรลูกค้ามึงทำอะไรโอ้ยอ่านหนังสือโอ้ยน่าโหดด้วยอ่ะ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วนะเราดูซิอืมอ่ะนั่นนั่นแน่ลูกค้าเอาโตขึ้นก่อนลูกค้าใจเย็นนะฮะเช็คครับเช็คอะไรเรียบร้อยนะโอเคครับเช็คเรียบร้อยครับเราก็ทำการนั่งเก้าอี้เลยนะจ๊ะ โอเคครับกดข้ามนะครับ cutscene ครับ เครื่อง take off นะครับผมอ่าฮ่าอืมอะไรอะเหลืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันถึงไม่ข้าม cutscene เช็คก่อนนะเช็คก่อนเช็คก่อนโอ้โหเหลือปิดประตูป้าโถจะบ้ากันละมัง <laughs> ลืมอีกแล้วอ่ะเห็นไหมอ่ะโอ้ กด take off เลยครับนะน้ำมันน่าเติมเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่าเรียบร้อยครับนะรถวาร์ปหายไปเฉยเลยนะครับอ่า take off ไปจ้านี่พี่ปอยแอร์ไลน์นะครับผมรับประกันแน่นอนจมดิ่งแน่นอนครับ <laughs> เออ ไปแล้วจ้าตอนนี้เราอยู่ณ กลางอากาศสักที่หนึ่งนะฮะอ่า
Flight attendants should start their in-flight service.
ลูกค้า
Sit back, relax, and enjoy the flight.
เสิร์ฟนะครับลูกค้าเอาอะไรน้ำเปล่าใช่ปะ อ่าเราก็ดูครับลูกค้ากินอะไร อะไรถั่วลิสงโหดีครับมันมีแปลด้วยกูก็แปลไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงแดกอะไรของมึงเนี่ยเออน่าจะแป๊บซี่เนาะ อ่าฮ่าไม่ใครหนู
Ladies and gentlemen,
หนูกินอะไรครับมึงกินกาแฟเลยเนี่ย
I've been told
โอ้โห เป็นเด็กเป็นเล็กนะฮะกินกาแฟไอ้นกไอ้หนูนี่กินอะไรวะเนี่ย
expect some bumps over the next couple of minutes.
อะไรอ่ะมะนาวมะนาวเหรอเฮ้ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยคือตุบหลุมการนะฮะ ไม่ไม่เป็นไรครับมันก็แค่หลุมการครับเราไม่ต้องกลัวครับเราก็เสิร์ฟน้ำไปครับเออมันแค่เรื่องเด็กๆเลยฮะ <laughs> ขอเสิร์ฟน้ำก่อนโอ้ยโอ้ยดูยิ้มเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปนั่งเร็วไปนั่ง
This is your captain speaking. We have experienced an issue with the aircraft and we are going to make a controlled crash landing.
เอ อ อะไรตรวจสอบแน่ใจว่าผู้โดยสารทุกคนอยู่ในตำแหน่ง
Quickly make sure everyone is in the brace position.
อะไรครับ ลุกเร็ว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 เตรียมครับเตรียมรับแรงกระแทกครับกูจะตุยไหมเนี่ย ไอ้เร็วรีบเร็วรีบมอบครับรีบก้มต่ำไว้นะฮะ เร็วเร็วเร็วเหลือใครเหลือใครเร็ว เอ้า <laughs> เรานั่งเร็วแล้วครับเอาแลนฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนมีคนนั่นมาโอเคครับทุกคนก้มหมอบเรียบร้อยครับ อะไรครับ อะไรเครื่องบินเราเป็นอะไรขึ้น ก้มต่ำไหมนะก้มต่ำไหมโอ้แย่แล้ว โอ้เครื่องบินเราลงจอดฉุกเฉินเหรอ ลุกรีบ เออเปิดครับใช้การแชทกลุ่มนะฮะ เบเด้เบเด้เครื่องบินเราตกแล้ว โอ้โห โหเป็นไงอะ กัปตันเราระดับพการ
This is your captain speaking. The aircraft has landed but is on fire and may explode.
อะไรอะเครื่องบินนะครับเปิดประตูเครื่องบินนะฮะ
And evacuate all the passengers as quickly as possible.
ไปครับเร็ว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  ไปแล้วครับไปแล้วครับลูกค้าลูกค้า
Evacuate, evacuate.
อีเบกิเวอีเบกิเวเร็วเร็วเร็ว get out get out อะไรวะเนี่ยมีคนตุยมาเนี่ยว้าวไฟไหม้โอ้โห โอ้ โหมึงกิ้งมาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวตุ้มไหมอ่ะ โอ้ยเครื่องบินไม่เจ๊เอ้ยสองร้อยอ่ะ <laughs> จำชื่อบินไม่ได้ โอ้โหไม่เครื่องบินคอยโอ้เช็ด โอ้เรียบร้อยเครื่องบินคอย อะไรอ่ะช่วยเหลือนะฮะ อ่า การช่วยเหลือกันจะมาถึงนะมาแล้วมาแล้ว อ่าเขาก็จะคัดข้าม cutscene เข้าไปนะครับผมโอเคครับสรุปครับ สามร้อยได้ตังค์มาสามร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะสกายบัคนะฮะมันก็เหมือนเป็นเหตุการณ์ครับมันก็ได้ ตังค์นะฮะผมเออ ถือว่าสนุกนะกลับมาเล่นอีกอ่ะเออเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับ Roblox นะครับ map Cabin Crew นะครับเออ Simulator นะครับลูกเรือ Simulator นะครับผมโอ้โหสนุกอยู่นะทำมันละทำมันเล่นไปนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนคนไหนครับถูกใจคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับแล้วกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผมครับกับผมพี่เปาดีเคสบ๊ายบายครับ ปิดจบอย่างนี้เหรอ <laughs> โอเคบ๊ายบาย